อันนานวัดดีกับผมวันนี้เรามาจัดเมนูเนื้อสันติดมันคั่วกลิ้งครับนี่เนื้อสันติดมันล้างทำความสะอาดเอานั่งออกนะครับนะ ใช้ลงไปเลย อ่าเราจะไม่ใช้น้ำมันเราจะไม่ได้น้ำนะครับ อ่าเราจะใช้ ใช้น้ำมันหมูของตัวมันเองครับอ่าเรื่องหมูก่อนครับ อ่าเห็นไหมครับมันมีมันจะมีน้ำมันหมูมันจะมีน้ำมันตัวนี้ครับน้ำมันตัวนี้จะแตกออกนะครับ ซึ่งเราเอาเครื่องแกงเนี่ยลงไปล้วนกับน้ำมันหมูเนี่ยครับโดยที่ว่าน้ำเลยเราไม่ต้องใส่เลยนะ อ่าครับตัวเดียวมาเลยประมาณไม่ได้ตัวเดียวก็มาเลยครับผม อ่าครับพอเราเลยว่าหมูหมูสุกนะครับนะซึ่งตอนนี้มีน้ำมันออกมาที่ที่ที่ช้าน้อยๆครับเครื่องผัดเผ็ดแบบหยาบเลยครับผมได้เคยกับพี่เรียบร้อยไปเลย อ่าครับ คือว่าพวกลิงตายนี่คือว่าที่ดึงนั่นคือความเผ็ดนะครับคือ เราต้องไล่ถึงเครื่องถึงท้องครับผมเห็นไหมครับน้ำเราไม่ใช้นะครับน้ำเราไม่ใช้น้ำมันเราไม่ใช้ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับนะ อ่าแล้วแต่ความชอบครับแต่ว่านี่เรามาทำในแบบฉบับของผมครับ คือผมจะไม่ได้น้ำไม่ใช้น้ำมันไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับ อ่าผมจะพัดแบบว่าคั่วกลิ้งคือมันต้องแห้งนะครับนะมันต้องแห้งครับเนื้อหมูกลิ้งมันตานะครับอ่านั่นนะครับ มีพัดไปแบบนี้เลยครับก็เดี๋ยวบอกว่าอ่าเครื่องมันก้าวกันดีครับมันจะหลับหัวหมูด้วยครับ อ่าเราจะไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรกันเลยนะ เราพัดไอ้เครื่องเนี่ยมีความหอมหวนครับ อ่าเครื่องนี้มันจะถูกพัดไปกับน้ำมันหมูอยู่ว่ามันแตกออกมามานะ อ่าผมจะไม่จ่ายน้ำมันพืชนะครับนะ แหล่ที่นั้นเข้มข้นนะครับ เข้มข้นอย่างแรงเลยครับ พัดไอ้มีความหอมก่อนนะแต่ว่าไม่ต้องให้นานเกินไปนะครับนะเพราะว่าถ้านานเกินไปครับเครื่องเดียวเครื่องมันจะมีความดำครับซึ่งที่นั้นมันจะอยู่ไม่น่ากินครับอ่าเอาเล่ก้าวว่าพอมีความหอม อ่าเคยกับเครื่องละลายข้าวกันดี หลักตัวหมูดีเดียวนะครับนะซึ่งอันนี้เราขอยอดน้ำลงไปนิดนึงครับอืม อ่า ยอดน้ำลงไปนิดน้อยครับ อ่าถึงอะ เรา ตั้งไว้เป็นนี้เลยแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสครับผม ถ้าครับพอเราได้ว่าหมูทุกดีเนี่ยนะเกลือ กับผงปรุงรสครับบนลงไปเมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะครับนะมันจะไม่มีน้ำตาลนะครับนะ อ่าเห็นไหมครับมันเหลือแม่ง มันเหลือแม่งซึ่งเดี๋ยวเราจะพัดไอ้เนื้อหมูเนี่ยกลิ้งเลยครับ เป็นเป็นเดี๋ยวมาของคั่วกลิ้งครับซึ่งเราคนมาโรยใบมะกรูดอ่าบัดน้ำปลานึ่งหลอกเติมความหอม ตั้งไว้เป็นนี้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเรามาโรยหน้าด้วยใบมะกรูดเลยเรามาทำการชิมครับผม อันนั้นนี่เลยครับแห้งๆเลยเห็นไหมครับอ่าตรงนี้ ใบมะกรูดร้อยอ่าใส่บะหมี่เลยครับ อืม อ่าแห้งมาแห้งน้อยก็คือแล้วแต่ความชอบเลยนะครับนะ แต่ของผมบอกแบบว่าครีมมี่ครีมมี่เกือบเนื้อหมูครับ เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาทำความจริงครับผมแป๊บเดียว อันนั้นนี่คั่วกลิ้งเนื้อสันครับเละเข้มข้นเลยครับผมนี่รวมเชือกเลย นี่เลยที่สันครับ เลยที่สันเครื่องแกงครับ หายทำการกินมันเลยครับ คั่วกลิ้ง เนื้อสันติดมันทำการชิมครับผม อือหือ เข้มข้นจี๊ดจ๊าดสุดเบอร์เลยกินกันแล้ววะครับ